Mob เป็นชื่อเรียกของสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏอยู่ในเกม Minecraft มีตั้งแต่ขนาดที่เล็กไปจนถึงขนาดที่ใหญ่ มีทั้งดุร้ายและเป็นมิตร แต่คำถามคือ แล้ว Mob พวกนี้เกิดได้อย่างไรล่ะ ที่แน่ๆเนี่ยตามธรรมชาติเนี่ยมันคงไม่ได้ผสมพันธุ์และออกตัวใหม่มาเรื่อยๆหรอกครับ ผมจะไม่ลงเทคนิคมากเลยกัน เอาเป็นว่า Mob ในเกม Minecraft นะครับ ตามธรรมชาติแล้วเนี่ยเขาจะถูกสุ่มเกิดในตามสถานที่ต่างๆ ที่มีระยะห่างจากตัวผู้เล่นประมาณหนึ่ง และก็ตรงตามเงื่อนไขการเกิดเขาด้วย โดย Mob ในเกม Minecraft นะครับจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักๆ ได้แก่ Passive Neutral Hostile โดย Passive Mob นะครับเป็น Mob ที่เป็นมิตรต่อผู้เล่น ต่อให้เราตีเขาไปนะครับ ตัวเขาเนี่ยก็จะไม่ตีเรากลับ หรือไม่ทำร้ายเรากลับ ประเภทต่อมาครับเป็นประเภท Neutral Neutral Mob นะครับเป็น Mob ที่เป็นประเภทเป็นกลาง เขาจะไม่ทำร้ายเราก่อนครับตราบเท่าที่เราไม่ไปตีเขาหรือไปหยั่วเท้าเขานะ ตัวอย่างของ Mob ประเภทนี้ที่หลายๆคนเจอกันบ่อยเนี่ยก็จะเป็นพวก Zombified Piglin ผึ้ง และก็หมาป่า ส่วน Hostile Mob นะครับก็เป็น Mob ที่ไม่เป็นมิตร และเป็นอันตรายต่อตัวผู้เล่น ตัวอย่างนะครับก็จะเป็น monster ที่เราคุ้นเคยกันในเกมนี้ทั้งหลายแหละครับ Mob ทุกประเภทนะครับมีเงื่อนไขการเกิดที่เหมือนกัน อยู่ด้วยกัน 3 ข้อ ข้อแรกเนี่ยคือ ต้องมี biome หรือสถานที่ที่เหมาะสมให้ Mob ตัวนั้นๆเกิดได้ สถานที่ที่เหมาะสมนะครับคือสถานที่ที่ไม่เตี้ยกว่าตัว Mob และไม่แคบกว่าตัว Mob ด้วย เพราะว่า Mob นะครับไม่สามารถเกิดในสถานที่ที่แคบ และเตี้ยกว่าตัวมันได้ครับ ตัวอย่างเช่น Enderman นะครับที่สูงอยู่ที่ 3 บล็อก จะไม่สามารถเกิดในสถานที่ที่เตี้ยกว่า 3 บล็อกได้ โดยส่วนใหญ่นะครับ Mob เนี่ยจะเกิดได้ในหลาย biome แต่ก็มีบางชนิดนะครับที่ถูกจำกัดไว้ว่าเขาจะเกิดได้แค่ใน biome นู้น biome นี้เท่านั้น ตัวอย่างที่หลายๆ คนคุ้นเคยกันเนี่ยก็จะเป็นเจ้านี่ Mushroom หรือวัวเห็ดของเรานะครับที่สามารถเกิดได้แค่ใน Mushroom Island ในส่วนของเงื่อนไขข้อที่2นะครับจะเป็นในส่วนของเงื่อนไขเฉพาะและ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับมันก็จะมีเงื่อนไขคล้ายๆกัน ไม่ว่าจะเป็นระดับความสูง หรือระดับความสว่าง Mob บางตัวนะครับไม่สามารถเกิดในสถานที่ที่มืดหรือสว่างเกินไปได้ หรือ Mob บางตัวนะครับไม่สามารถเกิดในระดับความสูงที่สูงกว่าที่มันถูกกำหนดไว้ได้ครับ อย่างเช่น Gold Squid ที่ในเวอร์ชัน Bedrock เนี่ยเขาจะไม่สามารถเกิดในระดับความสูงที่สูงกว่า Y30 ได้ เงื่อนไขต่อมาเงื่อนไขข้อที่3นะครับเป็นเงื่อนไขที่ว่า Mob นั้นจะต้องเกิดบนบล็อกที่มีขนาดเต็มบล็อก และบล็อกเหล่านั้นครับจะต้องเป็นบล็อกที่ไม่ใช่ transparent block หรือบล็อกที่ตัวเกมครับมองว่ามันเป็นบล็อกที่โปร่งใส หลักๆนะครับที่เราเจอกันบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นบล็อกกระจก slab แล้วก็บล็อกใบไม้ ในส่วนของ slab นะครับจะต้องวางในลักษณะของบล็อกครึ่งล่างเท่านั้นนะครับตัว Mob ถึงจะเกิดไม่ได้ ถ้าวางในลักษณะแบบอื่นนะครับตัว Mob เนี่ยจะยังสามารถเกิดได้นะ ในส่วนของ Mob ที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในน้ำเนี่ย Mob เหล่านี้นะครับจะไม่สามารถเกิดบนน้ำได้ นอกจากนี้ครับ Mob เนี่ยก็ไม่สามารถเกิดบนลาวาได้ ยกเว้นในกรณีของ Strider นะ ปกติแล้วเนี่ย passive mob เนี่ยส่วนใหญ่แบบส่วนใหญ่จริงๆนะเขาจะเกิดบนบล็อกหญ้าที่มีแสงสว่างประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวของ hostile mob นะครับที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดบนที่มืด และจะเป็นบล็อกอะไรก็ได้ที่มีขนาดเต็ม และไม่ใช่ transparent block แต่ก็ไม่ใช่ทุกตัวนะครับที่จะเกิดบนที่มืด เพราะบางตัวเนี่ยมันก็เกิดบนที่สว่างได้เหมือนกัน ในส่วนของ neutral mob นะครับจะขึ้นอยู่กับ Mob ตัวนั้นๆไปแล้วเพราะ Mob บางตัวนะครับก็เงื่อนไขการเกิดเหมือนกับ passive mob ในขณะที่บางตัวนะครับมันก็ดันไปเหมือนกับ hostile mob ซะงั้น ก็ลองเช็คใน minecraft.wiki ดูแล้วกันนะครับเพราะ Mob ประเภทนี้เนี่ยมัน มีเงื่อนไขการเกิดที่หลากหลายมากจริงๆ แสดงว่าแบบนี้เนี่ยผมก็ทำฟาร์ม Mob เฉพาะของตัวนั้นๆไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยใช้ระบบการสุ่มว่าจะให้ Mob ตัวไหนเกิด ก็ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้เงื่อนไข 3 ข้อที่ผมกล่าวไปข้างต้นก่อนหน้านี้เนี่ยมาเป็นตัวจำกัดได้ว่าเราอยากให้ Mob ตัวไหนเกิด หรือเราไม่อยากให้ Mob ตัวไหนเกิดได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำได้ทุกตัวนะครับ แต่ว่าในส่วนใหญ่เนี่ยมันจะทำได้ งั้นขอยกตัวอย่างที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันนะครับ อย่าง Skyblock ผู้เล่น Skyblock หลายๆคนนะครับน่าจะเคยเอาบล็อกหญ้ามาวางเป็นพื้นที่กว้างๆนะครับ เพื่อหวังให้ตัวของสัตว์ต่างๆเนี่ยเกิดใช่ไหมแน่นอนครับว่าเราคงไม่สามารถคุมละเอียดได้ว่าอยากให้สัตว์ตัวไหนเกิด เพราะว่าสัตว์พวกนี้เนี่ยดันมีความสูงที่ใกล้กันเกินไปเนาะ แต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ยังสามารถทำให้พวก hostile mob เนี่ยเกิดไม่ได้ ด้วยการที่เราปักท็อตเข้าไป เพราะเมื่อปักท็อตเข้าไปก็จะมีแสงสว่างใช่ไหมล่ะ แล้ว hostile mob ส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถเกิดในที่ที่มีแสงสว่างได้ใช่ไหมล่ะ ทีนี้เราก็สามารถทำให้มันเป็นพื้นที่ที่เกิดได้แค่เฉพาะ passive mob ได้ละ หรือในส่วนของ monster เนี่ยคุณก็แค่ทำห้องมืดๆออกมา แล้วก็ทำให้บริเวณรอบๆห้องมืดของคุณนะครับสว่าง หรือไม่มีที่ให้มอนตัวอื่นเกิดได้เนาะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะไปกระจุกเกิดในห้องมืดๆของคุณแทนแหละ ถ้ารู้สึกว่ามอนที่ได้มาเนี่ยมันเป็นมอนที่เราไม่ต้องการเนี่ย คุณก็ปรับขนาดห้องมืดนะครับให้มีขนาดที่พอดีกับมอนที่เราอยากได้ หรือถ้ายังไม่พอใจเนี่ยก็ให้หา biome ที่จะมีแค่มอนตัวนั้นเกิดได้นะครับ ไม่ก็เป็นสถานที่เฉพาะไปเลยนะ อย่างเช่นกอง spawner อะไรอย่างนี้ แต่สุดท้ายนะครับถ้าอยากให้ฟาร์มของคุณ work เนี่ยก็อย่าอยู่ใกล้มันเกินไปหรืออยู่ห่างมันเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ใกล้หรือห่างเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่เกิดนะ